สวัสดีสมาชิกที่รักทุกคน
안녕하세요. 오늘의 생활 원리 시간은
หลักการแห่งชีวิตใน วันนี้
지난 시간에 이어서 하나님이 인간 조상의 타락행위를 간섭하지 않으신 이유,
เราจะ พูดต่อเนื่องจากเมื่อ ครั้งที่แล้วใน
그리고 생명의 말씀 시간에는 하나님이 나를
หัวข้อเหตุผลที่พระเจ้า ไม่ทรงแทรกแซงการกระทำแห่งการตกสู่บาปของบรรพบุรุษมนุษย์
어떤 심정으로 찾아오셨는가, 심정 시리즈
และพระคำแห่งชีวิต ในวันนี้ในหัวข้อพระเจ้าทรงเสด็จมา
35번째 해당되는 내용을 가지고
หาฉันด้วย
말씀을
หัวใจเช่นใด
드리고자 합니다. 하나님이 인간 조상 타락 행위를 간섭하지
เหตุผลที่พระเจ้าไม่ ทรงแทรกแซงการ
않으신 이유,
กระทำแห่งการตกสู่บาปของบรรพบุรุษ
이것에 대한 본문은 제가 읽었기 때문에 생략을 하고, 오늘은 인간 타락 행위를 놓고 간섭하지 않은 두 번째 이유,
มนุษย์ ในหัวข้อของหลักการเราจะข้ามส่วนนี้ไปเราจะเข้าสู่เนื้อหา
하나님만이 창조주로 계시기 위해서입니다. 자, 이것을 한번 우리가 생활 원리에 적용을 한번 해볼까요? 그 전에
ของหลักการใน
하나님만이 창조주로 계시기 위해서 이 원리 본문을 안 읽었네요.
ส่วนที่ พูดถึง
한번 제가 그러면 읽어보도록 하겠습니다. 네.
ก่อนอื่นเรามาดูเนื้อหาในหลักการก่อนนะคะ
하나님은 스스로 창조하신 원리적인 존재와
เพื่อให้พระเจ้าเท่านั้นทรงดำรงอยู่ในฐานะพระผู้สร้าง
그 행동만을 간섭하시기 때문에 범죄 행위나 지옥 같은 비원리적인 존재나 행동은 간섭하실 수 없습니다.
หากพระเจ้าทรงแทรกแซงการกระทำแห่งการตกสู่บาปของมนุษย์
만일 하나님께서 어떤 존재나 행동을 간섭하시게 되면
การกระทำนั้นย่อมได้รับคุณค่าแห่งการสร้าง
그것들은 벌써 창조의 가치가 부여되어
และจะถูกยอมรับว่าเป็นไปตามหลักการ
원리적인 것으로 인정된 결과에 이르게 되는 것입니다. 따라서 하나님이
ถ้าเช่นนั้น
인간 시조의 타락행위를 간섭하시게 되면 그 타락행위도
ซาตานก็จะกลายเป็นผู้ที่สร้างหลัก การ อีกประการหนึ่ง
창조의 가치가 부여되어
ขึ้นมา ทำให้เกิด ผู้สร้างสอง
원리적인 것으로 인정하게 됩니다.
ฝ่าย ดังนั้นเพื่อให้มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ ทรงเป็นพระผู้
그렇게 되면 사탄이 또 하나의 원리를 창조한 것이 되어
สร้าง พระองค์จึงไม่สามารถ แทรกแซงได้
그도 역시 창조주의 입장에 서게 되므로 하나님만이 홀로 창조주로 계시기 위해서 그들의 타락행위를 간섭하실 수 없었던 것입니다. 예, 인간 조상 타락행위를 간섭할 수 없었던 두 번째 이유가
แล้วก็เหตุผลที่สองที่พระเจ้าไม่สามารถ
하나님만이
แทรกแซง
창조주로 계시기 위해서였습니다.
การกระทำแห่งการตกสู่ บาปของมนุษย์
자, 이것을 어떻게 우리가 생활 원리에 적용할 것인가 하는 것입니다.
ได้ การกระทำนั้นย่อมได้รับคุณค่าแห่งการสร้าง และจะถูกยอมรับว่าเป็นไปตามหลักการ การนำไปใช้ในชีวิต
비원리와 상대성을 잊지 말라는 거예요.
อย่ามีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่เป็นหลักการ
비원리와 상대성을 끼면 나도
และความเป็น
똑같은
ฝ่ายตรงข้าม
존재가 된다고 하는 것입니다. 무슨 말씀인지 알겠죠?
หากมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่เป็นหลักการ
악과 타락에는
และฝ่ายตรง ข้าม
상대성을 끼지 말고
แล้วก็เป็น
하나님과 상대성을 끼는 것이
ฝ่าย ที่เป็นตรงข้าม เราเองก็
문제를 극복할 수 있는 길이에요.
จะกลายเป็นผู้ที่ไม่แตกต่างจากสิ่งนั้น
성장기간에 있어서 악과 상대성을 띠면 거짓된 사랑에 의해서
ต่อความชั่วร้ายและการ ตกสู่บาปอย่ามีความสัมพันธ์แบบ
주관받을 수 있으므로
ฝ่ายตรงข้ามแต่จงมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
오직 하나님과 상대성을 띠라고 하는 거예요.
นั่นคือเคล็ดลับในการเอาชนะปัญหา
예, 하나님께서는요,
ในช่วงระยะ การเติบโตหากมีความสัมพันธ์
절대적으로 선한 분이죠. 그렇잖아요?
กับความ
절대적으로 선한 분이기 때문에
ชั่วร้ายย่อมถูกครอบงำด้วยความรัก
악에 대해서는
ที่เป็นจอม
아무것도 할 수 없는 하나님입니다.
ที่ความเป็นความรักที่จอมปลอมดังนั้นจงมีความ
만약에 하나님께서 악과도 상대성을 띠면
สัมพันธ์กับพระเจ้าเท่านั้น
하나님의 성품 가운데 악도 있다는 거예요. 그러니까 아담과 해와가 타락한 행위는
เพื่อให้ พระเจ้าเท่านั้นทรงดำรงอยู่ในฐานะพระผู้สร้างพระองค์
악한 행동이기 때문에
จึงไม่สามารถแทรกแซงการกระทำแห่งการตกสู่บาปของมนุษย์ได้และแม้ใน
그것을 놓고 하나님께서 간섭을 하신다. 하나님께서 간섭하시는 것은 원리적인 것만 간섭하기 때문에 아담의 타락 행위를 간섭했다.
ปัจจุบันเมื่อทรงพระเนตรทอดพระเนตรเห็นมนุษย์
그러면 그것도 원리를 인정하게 되기 때문에
ที่กำลังตกสู่บาปพระองค์ก็ยังไม่อาจ
그것은
ทรงแทรกแซงได้เช่นกัน
인간 타락 행위를 간섭할 수가 없어요.
ดังนั้นในการกระทำความผิด
그래서 우리가 생활 가운데서
พระองค์แม้จะทรง
비원리적인 것과는 상대성을 띠지 말아야 돼요.
สัพพา นุภาพ และทรงมีฤทธานุภาพก็ไม่อาจทรงใช้อำนาจ
악과는 상대성을 띠지 말라는 거예요.
นั้นได้
악한 사람과 상대성을 띠게 되면 나도 나빠지죠.
เช่นเดียวกับพระเยซูผู้ทรงทำให้ธรรมบัญญัติ
그래서 환경 분위기를 찾아야 돼요.
สมบูรณ์ แม้จะทรงมีเสรีภาพ
비원리와 상대성을 띠면 나도 똑같은 존재가 되는 거예요.
และ สามารถสำแดง ฤทธิ์อำนาจได้ภายในความเป็นจริง
무슨 말씀인지 알겠죠?
แต่ในความผิดกฎหมาย
그러니까 내가
พระองค์ไม่อาจทรงมีเสรีภาพหรือใช้อำนาจนั้นได้
그 악을 주관할 수 있고 악을 컨트롤할 수 있고
เพราะฉะนั้น
악의 영향력을 받지 않는다면
พวกเราก็ต้องตระหนักว่าเมื่อเรากระทำความผิดหรือกระทำการ
거기에 가서 소금과 같은 사명을 해서 그 악을
ที่ขัดต่อหลักการ แม้พระเจ้าผู้ทรงรับรู้
바로잡을 수 있지만 내가 악을 바로잡을 수 없고
และทรงฤทธานุภาพก็ไม่อาจทรงแทรกแซง ได้
악한 환경이 쉽게 쉽게 주관받을 수 있는 존재라고 한다면 아예 상대성을 띠지 말라는 거예요. 내가 저 사람을 주관할 수 있고 컨트롤해서 선한 사람으로 만들 수 있는 능력이 있다면 모르지만은 그렇지 않으면 아예 거기에 가지도 말라는 거예요.
คือถ้า เกิดว่าเราคิดว่า เรานั้นไม่จะต้องไม่มีความ
그렇잖아요.
สัมพันธ์
내가 물을 주관하면
กับการตกสู่บาปหรือสิ่งที่ชั่วร้ายเด็ดขาด
물속에 들어가서도 수영을 해가지고 살아남을 수 있지만,
ถ้าเกิดว่า เราเข้าไปใน น้ำ
아니 내가 바닷가에 들어가서 수영도 하지 못하는데
แม้ว่า เราจะว่ายน้ำได้ ก็ตาม
바닷물 속에 들어가 봐요. 어떻게 됩니까?
แต่ถ้าเกิดว่าในทะเล
바닷속에 들어가서 나는 수영을 못하면 죽어요.
แม้ว่าเราจะว่ายน้ำก็ ว่ายน้ำได้ก็ตามแต่ ถ้าเราเข้าไปใน
그러니까 아예 들어가지 말라는 거예요.
ทะเล แน่นอนมันจะเป็นยังไง
물과 상대성을 띠지 말라는 겁니다.
มันก็ สามารถจะตายได้
어? 무슨 말인지 알겠죠? 그래서 성장 기간에 있어서 내가
เพราะฉะนั้นในช่วงระยะ การเติบโต
정말로 주관할 수 있으면 모르지만은 주관을 못하게 되면
นั้น แม้ว่าเราอาจที่จะควบคุม
아예 상대성을 띠지 마라. 악한 사람과
สิ่งต่างๆได้ก็ตามแต่เราไม่ควรที่จะมีความสัมพันธ์กับความชั่ว
주고받지 말아라. 악과 주고받지 말라는 대신에
ร้าย
정말 나를 보호할 수 있고 나를 위할 수 있는
เพราะมันสามารถจะครอบงำเราได้
나의 정말 부모와
หรือว่า
나의 아벨과 상대성을 띠고 나가라는 거예요.
มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เป็น สิ่งที่ จอมปลอม
그렇지 않게 되면 위험한 겁니다. 무슨 말씀인지 알겠죠?
มัน เป็นสิ่งที่อันตราย เพราะนั้น
예.
เราควรจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเท่านั้นในช่วงที่เราอยู่
그리고 하나님만이 창조주로 계시기 위해서 인간 조상의 타락 행위를 간섭할 수 없었다 이렇게 말씀하고 있지 않습니까?
ในช่วงระยะการ เติบโต
그리고 지금도 인간이 타락해가는 그런
แม้ว่าในปัจจุบัน
모습을 하나님께서 하나하나 바라보시면서 간섭할 수 없어요.
เมื่อพระเจ้าทรงเห็นมนุษย์ที่ตกสู่บาป
왜?
พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะแทรกแซง
그건 인간 책임 분담이고,
เข้ามา
그렇잖아요?
แทรกแซงได้
인간의 그 타락이라는 것은 악한 거기 때문에 악한 거하고는 상대성을 띌 수 없어요.
นั่นเป็นเพราะ คือมนุษย์นั้นถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่ากระทำในสิ่งที่ผิด
그러므로 범죄 행위에는 하나님의 전능성과 권능도 행사할 수 없습니다.
แม้ว่า พระองค์นั้นจะ
아, 저렇게 나쁜 사람에게 하나님께서는 왜 아무것도 하시지 않느냐?
มีฤทธานุภาพ
왜 천벌을 내리지 않느냐?
และพระองค์ นั้นสามารถที่จะ กระทำอะไรได้
이렇게 말하는 사람이 많이 있잖아요.
ก็ตามแต่พระองค์ก็จะไม่ทำ
그리고
จะไม่ใช้อำนาจนั้น
율법을 완성하신 예수님께서 뭐라고 했습니까? 진리 안에서는 자유로움이 있고 능력을 행사할 수 있지만 불법에는 자유함과 능력을
เช่น เดียวกับพระเยซู
행사할 수 없는 것과 마찬가지입니다. 그러므로 우리도
ที่ทรง
우리의 범죄 행위나 비원리적인 행위를 하게 될 때 전능하신 하나님께서는 간섭하실 수
แม้ว่าจะมี เสรีภาพและทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจได้ แต่ถ้า เกิดว่าอยู่ ในความผิดกฎหมายพระองค์ก็จะ
없다는 사실을 알아야 됩니다. 그러면
ไม่มีเสรีภาพ
하나님께서 언제 간섭하시느냐
แล้วก็ไม่ใช้อำนาจนั้น
하는 겁니다. 아버님 말씀이 물어보라는 게 하나님. 이런 상황일 때 내가 이렇게 해야 됩니까?
คุณพ่อ ที่แท้จริงถามพระเจ้า
저렇게 해야 됩니까? 하나님께서 내가 선한 방향으로 나가기 위해서 하나님께 물어보게 되면 그때 하나님께서 간섭한다는 거예요.
ถ้าเกิดว่า อยู่ในสภาวะ เช่นนี้
왜?
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อนั้น
물어보는 거, 그 동기 자체가 하나님께 물어봤다는 건 선이거든요.
อยู่ใน ทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็อยู่ในหนทางแห่งความดี
그렇기 때문에
เ พราะนั้นพระเจ้านั้นก็จะให้คำตอบ
선이 동기가 되고 선이 주체가 되면 그 마음이 선하면
ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นความดีเป็นประธาน
하나님께서 간섭하실 수 있지만
พระเจ้านั้นก็จะเข้า
불법 그 자체를 놓고는 범죄 행위 그 자체를 놓고는
มาแทรกแซง แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วก็ผิด
하나님이 간섭할 수 없습니다. 그러면
หลักการ
천사장이 아담과 해와를 유혹할 때, 해와를 유혹하게 될 때
พระเจ้านั้นก็จะไม่สามารถเข้า มา มีส่วนร่วมในสิ่งนั้นได้เลย
그때 굉장히 혼돈 가운데 있었잖아요. 그때 해와의 책임은 뭐냐면
ในขณะที่อาดัมและเอ
하나님께 물어보라는 거예요.
วา ในช่วงนั้นที่ตกสู่บาปเกิดการตกสู่บาป
하나님께, 선하신 하나님께 물어보는 것은 그걸 할 수 있는 거예요.
จริงแล้ว
그 물어보게 되면 그 물어보는 그 조건에 의해서 하나님께서
อาดัมและเอวานั้นสามารถจะถามพระเจ้าได้ ว่า
다시 한번 확인시켜 주는 겁니다.
การกระทำ นี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือ ไม่ แต่ว่า
선악과 따먹지 마. 그런데 해와는
ถ้าเกิดว่าตอนนั้น
그렇게 혼란스러운 환경에 있을 때 하나님께 물어보질 않았어요.
เอวานั้นได้ ถามพระเจ้า ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม พระเจ้าก็จะสามารถตอบได้
그러니까 내가 선이냐 악이냐 이렇게 해야 되느냐 저렇게 해야 되느냐 혼란스러운 환경일 때는 반드시 아벨에게 물어보라는 거예요.
เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะ
그러면 아벨이 간섭해 줄 수 있습니다.
ไม่ว่า เป็นช่วงที่เหมือนว่าอยู่ในความสับสน
그래 아담과 해와도 물어봐야 돼요. 그래서 아버님이 어렸을 때 슬로건이 뭐냐면
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ ดี หรือเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย สิ่งที่สำคัญเรานั้นจะต้องถาม
반드시 문의하고
อาเบลของเรา
보고하고 행하라는 거예요.
สิ่งที่เราทำได้ในขณะนั้นก็คือการ
문의하고 보고하고 자기중심이 되는 게 사탄이기 때문에
ถาม การสอบถาม
자기중심하면 악한 방향으로 나갈 수가 있어요.
อาเบล ของเรา เพราะว่าถ้าเรามีศูนย์กลางที่ตัวเองนั้น
그러니까 언제나
มัน ง่ายมากที่เราจะไปในทิศทางของ
물어보고 행하라는 거예요. 물어보고. 그래서 물어본다는 건 벌써 동기가
ซาตาน เพราะนั้นสิ่งที่เรา
하늘을 향하고
ส่วนใน ความรับผิดชอบของเรานั้นก็คือ
선을 향하고 있기 때문에
รายงานแล้วก็ถาม
영계가 도와줄 수 있고 하나님이 도와줄 수가 있고 아벨이 도와줄 수 있다는 것입니다.
ต่ออาเบล เพราะนั้นมัน ก็จะทำให้ พระเจ้านั้นสามารถที่จะให้คำตอบแล้วก็ช่วยเราได้
그래서 우리 생활 가운데서 물어보는 것은 대단히
อาเบลของเราก็จะ สามารถช่วยเราได้
대개 악한 행동을 하게 될 때는 물어보지 않고 합니다.
자기중심의 사정이 있어요.
เพราะนั้นซาตานนั้นเขานั้นมีศูนย์กลางที่ตัวเองเขาจะไม่ถาม
범죄 행위를 하는 사람이 딱 물어보지 않고 자기의 욕 망 중심 삼고 행 하기 때문 에 결 국은 악한 결과를 가져오는 거 아니 겠습니 까?
พระเจ้า เขาจะมีความปรารถนา โดยมีศูนย์กลางที่ตัวเองไปตามความปรารถนาของตัวเอง
네. 다음은 오늘의 생명의 말씀, 하나님은 나를 어떤 심정 으로
ต่อไป พระคำแห่งชีวิต
찾아오셨 는가에 대한
พระเจ้านั้นทรงเสด็จมาหาฉันด้วยหัวใจเช่นใด
말씀의 내용 이 되겠 습니다. 옛날의 사도들은 귀한 것 을 다려놓기 위해서 목 베 이를 당 하 면서 죽어갔습니다.
ในอดีตสาวกอัครสาวกทั้งหลาย ยอมถูก ตัดศีรษะและจากไป
끝 날의 성도인 여 러분 은 무 엇을 해봤습니 까?
เพื่อทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมสิ่งอันล้ำค่าแล้วบรรดาผู้ศรัทธาในยุคสุดท้ายอย่างพวกคุณ
무엇 을? 어느 누 가 때리려고 하면 눈 을 부릅 뜨고 안 맞으려고 하고
ได้ทำอะไรมาบ้าง
그저 싸우려고만 하고
ทำอะไร
한마디 억울한 말만 들어도 잠을 못 자 고 보복 하지 않습니까?
เมื่อมีใคร จะทำร้าย ก็ลืมตาเขม็งเพื่อไม่ให้ถูกตี
그러나 하 늘은 천 번 맞고도 돌아서서
เอาแต่จะสู้กลับเพียงได้ยินพูดคำพูดที่ไม่เป็นธรรม
염려 해 주십니 다. 만 번 배척 받 고 만사 의 비운의 곡절이 깃든 한이 있 더라도 그것을 잊어버 리고
สักคำ ก็ ถึงกับนอนไม่หลับ คิดจะแค่แก้แค้น
고 통의 역사
ไม่ใช่หรือแต่สวรรค์นั้นแม้จะถูกตีถึง 1,000 ครั้ง
잊어버리고 창조 당 시에 아담 해와 를 지어 놓으시고 바라보시던 소망의 심정을
ก็ยังหันหลัง กลับมาเป็นห่วงเป็นใหญ่ ถูกปฏิบัติ
잊어버리 지 않기 위 해서
ถึง 10,000 ครั้ง
애써 나오 시는 하 나님 인 것 을
แม้จะแบกรับชะตากรรมอันอาภัพในทุกเรื่อง
알아야 하 겠습니다. 타락으로 한이
ก็ยังลืมสิ่งเหล่านั้น ลืมประวัติศาสตร์แห่งความเจ็บปวด
생겨 났지만 이 한을 잊어 버리고 본연의 아들, 딸로 축복해 주어 내일의 행복의 동산에서 즐 거워하시겠 다는 심정을 잊지 않는
พระเจ้านั้นทรงเสด็จมาหาฉันด้วยหัวใจเช่นใด เพื่อไม่ให้ทรงลืมหัวใจแห่งความหวังที่พระองค์ทรงมีอีกครั้ง
여러분 을 찾아오 시는 하나님이라는 것을 여러분은 알아야
ทรงสร้างอาดัมเอวาและทอดพระเนตร
아주 중요 한 말 씀인데요.
พวกเขา
하나님은
พระเจ้าจึงทรงเสด็จออกมาอย่างไม่ย่อท้อ
나를 어 떤 심 정으로
แม้จะเกิด
찾 아오셨는가에 대한 말씀입니 다.
ความเจ็บแค้นจากการตกสู่บาปพระองค์ก็ยัง
하 나님은 어떤 심 정으로 인간 을 복귀해 나 오셨 는가?
ทรงลืมความเจ็บปวดเจ็บแค้นนั้น และไม่ทรงลืมหัวใจที่จะให้พร
하나 님은 부 모의 심정을 가 지고
ให้เป็น บุตรชายบุตรสาว
종의 몸을 쓰시 고
ในการโดยกำเนิด
헌 신해 오셨 습니다.
และทรงปิติยินดีในสวนแห่งความสุขของวันพรุ่งนี้
부 모의 심정은 요,
ด้วยหัวใจเช่นนั้นเองพระเจ้าจึงเสด็จมาหาพวกคุณ
자식 을 사랑하는 마 음은
และพวกคุณ
부모의 심정은 자식을 사랑하는 마음은
ถึงตระหนักถึงพระเจ้าพระองค์นี้
자식이 죄를 저질렀을 때 나무라고 심판하는 마음보다 더 크기 때문에 자 식의 죄를
พระเจ้าทรงเสด็จออกมาเพื่อฟื้นฟูมนุษย์ด้วยหัวใจเช่นใด
금 방 잊어 버립니다.
พระเจ้าทรงมีหัวใจ
그래서 부 모의 마 음은
ของพ่อแม่
자 식을 한없이 품고 싶어 합니다.
ทรงรับสภาพ เป็นผู้รับใช้และทรงอุทิศพระองค์มาโดยตลอด
부모의 마음에 는요, 자식이 아무리 망나니 짓을 해 도
หัวใจของพ่อแม่นั้น
원수라고 하는 마음이 없습 니다.
ความรักที่มีต่อลูกย่อมยิ่งใหญ่กว่าความรู้สึก
그리 고 끝 까
ตำหนิหรือตัดสินเมื่อลูกกระทำบาป
지 희 망의 끈을
ดังนั้นจึงลืมความผิดของลูกได้
놓지 않습니 다.
ด้วยเหตุนี้หัวใจของพ่อแม่จึงโอบอุ้มลูกอย่างไม่สิ้นสุด
늘 소망의 심정으 로 바라봅니다.
ในหัวใจของพ่อแม่ต่อให้ลูกประพฤติ
부모가 아 닌 종의 사람 은 상대가 실망 시키 거나 자신을 어렵게 하면
ตัวเลวร้ายเพียงใด ก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นศัตรู
상대에 대해서 심 판을 하 면 했 지
และไม่เคยปล่อย สายใยแห่งความหวังจนถึงที่สุด
상대 에 대한 소망의 심정이 전혀 없 습니다. 한마디 로
ทรง
종은 사랑이 없습니다.
ก็มองดูเสมอด้วยหัวใจแห่งความหวัง ผู้ที่มีหัวใจของผู้รับใช้
사랑을 진정으로, 사람을 진정으로 사랑하면
มิใช่พ่อแม่ เมื่ออีกฝ่ายทำให้ผิดหวังหรือสร้างความลำบากก็ย่อมตัดสิน
언제나 어떤 상황에서도 소망의
และพิพากษาอีกฝ่ายเท่านั้นไม่มีหัวใจแห่งความหวังต่อผู้อื่นเลยกล่าวโดยสรุปผู้รับใช้นั้นไม่มีความรัก
마음이 일어납니다. 내가 지금은 나를 이해하고 알지 못하지만 언젠가는 나를
หากความ รัก
이해하고 알게 될 것이고, 알게 될 것이다.
หากรักความรักอย่างแท้จริงไม่
내가 진정으로 깨닫게 되면
ว่าอยู่ใน
나보다 몇 배, 몇십 배, 몇백 배 훌륭한 사람이 될 것이라고 하는
สถานการณ์ใด หัวใจแห่งความหวังก็จะ เกิดขึ้นเสมอ แม้ตอนนี้เธอจะเข้าใจฉันผิดและยังไม่รู้จักฉัน
기대와 소망을 갖습니다.
แต่สักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจและ
부모는요, 자식 새끼가
รู้จักฉันได้
아무리 못났어도
เมื่อเธอตระหนักรู้อย่างแท้จริงเธอจะกลายเป็น
늘 믿어주려고 하고
คนที่ยอดเยี่ยมกว่าฉันหลายเท่าหลายสิบเท่า
소망을 갖고 사랑을
หรือแม้ กระทั่งหลายร้อยเท่าด้วย
하게 됩니다. 어떤 상황에서도 자신을 사랑하면
ความคาด หวังและความหวังเช่นนี้เอง พ่อ แม่กับลูกก็เช่น
자신을 어떻게 사랑해야 할지 보이기 시작합니다.
กัน
긍휼이 되고 용서가 됩니다. 그래서 성경은
เพราะนั้นโดยความคิดเช่นนี้
믿음, 소망, 사랑이라고 했습니다. 우리가 사람을 상대할 때 내 마음속에 이 세 가지를 놓고 늘 체크해 봐야 됩니다.
มันจะ สามารถทำให้เรานั้นมีความหวัง กับผู้อื่น อยู่เสมอ เพราะนั้นเรานั้นจะต้องต
나는 상대에 대해서 얼마나 믿어주려고 하는가.
รวจสอบตัว เองอยู่เสมอ
이게 믿음입니다. 두 번째, 나는 상대에 대해서 얼마나 소망과 꿈을 가지고 대하는가. 이게 소망입니다. 세 번째, 사랑이 아닙니까? 믿음, 소망, 사랑. 나는 상대를
ในหัวข้อ
얼마나
ถ้าเรามีความเชื่อในผู้อื่น
얼마나 사랑하는가. 이 세 가지를 놓고 체크해 보면 나는 부모의 심정을 가지고 있는지 아닌지를 규명할 수가 있습니다.
เราก็สามารถที่จะ รักษาความหวังแล้วก็มีความหวังได้ กับผู้อื่น
종은 상대에 대해서 믿음이 없습니다.
แล้วก็ ท้ายสุดแล้วเราก็สามารถที่ จะรักเขาได้
소망이 없어요. 실망만 합니다. 그리고 사랑하는 마음이 없어요.
แม้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด
그저 늘 미워하고 미워하고 심판하고
หัวใจแห่งความหวังก็จะเกิดขึ้นเสมอ
자신을 알아주지 않는다고 하면서 쉽게
แม้ ตอนนี้ว่าตอนนี้เธอจะไม่เข้าใจฉัน
섭섭한 마음만 꽉 채웠습니다.
หรือว่าเข้าใจฉันผิดและ ยังไม่รู้จัก
어떤 때는 상대에 대해서 아주 포기하고 맙니다.
ฉันแต่ สักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจและก็ รู้จักฉันได้
그리고 자신의 상대보다 더 신앙이 있다고 생각하고
เมื่อเธอ ตระหนักรู้อย่างแท้จริงเธอก็จะกลายเป็น คนที่ยอดเยี่ยมกว่าฉันหลายเท่า
자신보다 상대를 더 걱정합니다. 이게 종의 근성입니다.
ด้วยความหวังและความ
이것은 종으로부터 물려받은
ด้วยความคาดหวังและความหวังเช่นนี้เอง
타락성입니다. 이렇게 타락한 인간은 언제나 큰
แต่ว่ามนุษย์ที่ ตกสู่บาปนั้น
오산을 하고 살고 있다는 말씀이 되겠습니다. 두 번째로
ตลอดเวลานั้นก็จะ
하나님은
คือ
인간의 불신을 보고 잘못을 볼 때마다
ไม่มีความเชื่อหรือว่า ไม่มีความเชื่อในผู้ อื่นแล้วก็ไม่มีความหวังแล้วก็ไม่มีความรัก
모든 것이 나의 잘못이다. 내가 창조를 하지 아니했더라면 저런 일이 없었을 것이다. 지금은 저 자식이 많은 문제를 일으켜도
เนี่ยพ่อแม่ก็เช่นกัน
언젠가는 다
เมื่อลูกบกพร่องหรือเพียงใดเชื่อมั่นอยู่เสมอว่า
내 자신이 된다. 이게 부모의 마음 아닙니까?
ก็จะมีความหวังและความรักเมื่อรักลูกไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็
나는 내 자식을 절대로 포기하지 않을 것이다.
จะเริ่มมองเห็นว่า
이런 하늘의 부모의 심정과 소망의 심정이 없다고 한다면
จะรักลูกอย่างไรก ลายเป็นความเมตตาและการให้อภัยดังนั้นพระคัมภีร์ จึงกล่าวว่า ความเชื่อความหวังและความรัก
인간 복귀는 절대로 불가능해요.
มันจะเป็น ขั้นตอนแบบนี้
하나님은 오늘도 타락의 현실을 놓고 안타까워하시면서 우시면서
พระเจ้านั้นทรงเสด็จมาหาฉันด้วยหัวใจเช่นใดเมื่อพระเจ้าทรงเห็นความ
내가 창조했으니 내가 수습해야 된다
ไม่เชื่อแล้วก็ความผิดพลาดของมนุษย์พระองค์ทรงมีหัวใจว่า
라는 심정을 가지시고
ทุกสิ่งล้วนเป็นความผิดของเรา
복귀해 나오시는 분이 누구라고요? 하나님이신 것입니다. 이게
หากเราไม่สร้างขึ้น
창조가 하나님으로 말미암아 창조가 되었기 때문에 타락이 되었다 할지라도, 설령 타락한 인간이라도
มา ไม่ สร้างมนุษย์ขึ้นมาเรื่องเช่นนี้ ก็คงไม่เกิดขึ้น แม้บัดนี้บุตรคนนั้นจะก่อปัญหามากมายแต่สักวันหนึ่งเขาจะกลับมาเป็นบุตรของเราเราจะไม่มีวันทอดทิ้งบุตรของ
내가 수습해야지. 내가 창조했으니 내가 수습해야지.
เราโดยเด็ดขาด หากปราศจากหัวใจของพ่อแม่แห่งสวรรค์และหัวใจแห่งความหวังเช่นนี้การแก้ไขมนุษย์ย่อมเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง
이런 심정을 가지시고 하나님과는 한 인간을 놓고 복귀해 나오신다고 하는 것입니다.
พระเจ้าทรงเศร้าโศกร่ำไห้ด้วยความเวทนาต่อความเป็นหนึ่ง
저 타락한 인간은 구제불능이야. 구원할 수가 없어.
ต่อความเป็นจริงแห่งการตกสุบาปแม้ในวันนี้
저 타락성은 누구도 청산할 수 없어.
และทรงมีหัวใจว่า
정말로 불가능이야.
เรานั้นเป็นผู้สร้าง
만약에 하나님이 인간 복귀에 대해서 그렇게 불가능하다고 생각한다면
ดังนั้น เราต้องเป็นผู้เก็บเกี่ยวและรับผิดชอบด้วยหัวใจเช่นนี้เอง ที่พระองค์นั้น
인간의 복귀 섭리는 불가능한 거예요.
จึงทรงเสด็จออก มาเพื่อแก้ไขมนุษย์
불가능한 거예요. 그래서 복귀 섭리를 계속 해나오시는 걸 보면 그래도 인간의 본심을 믿고
นั้นพระเจ้านั้นเชื่อใน
복귀 섭리를 진행해 나오는 것입니다.
จิตใจเริ่มแรกของมนุษย์
하나님은 몇천 번 아니
พระองค์นั้นจึง ได้
몇만 번 배척받고 고난을 당하는 하더라도
มีความหวังแล้วก็
자식의 잘못을 자신의 잘못으로 여기며 그 모든 것을 잊고 품고 또 품고 나가십니다.
การแก้ไขมนุษย์ จึงเกิดขึ้น
그래서 우리가 하나님을 닮으려면
นั้นพระเจ้าจะทรงถูกปฏิเสธ
그런 하나님과
แม้ว่าพระองค์นั้นจะถูกปฏิเสธและเผชิญกับความทุกข์ยากนับพันครั้ง
또 그런 하나님의 부모의 심정을 가지고
หรือแม้แต่นับหมื่นครั้ง
나가지 않으면 안 된다는 말씀이
พระองค์ก็ยัง ทรงถือว่าความผิดของบุตรเป็นความผิดของพระองค์เอง
여기에서 나오는 것입니다. 모든 자식의 실수를 내가 책임지고 간다는 마음,
จึงทรงลืมทุกสิ่ง นั้น และโอบอุ้มแล้วโอบอุ้มอีก
상대의 실수도 내가 책임지고 간다는 마음,
พร้อม ทั้งก้าวต่อไปหากเราจะดำเนินชีวิตให้เหมือนพระเจ้าเราจำเป็นต้องออกเดินไปพร้อมกับหัวใจเช่นนั้นคือหัวใจของ
모든 조상들의 실수도 내가 책임지고 간다는 마음, 심지어는 하나님의 슬픔과 한도 내가 책임지고 간다는
พระเจ้า และหัวใจของพ่อแม่
심정으로 가야 하나님의 심정을 해방하고
หัวใจที่พร้อมจะรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของบุตรทุกคนหัวใจที่พร้อมจะรับผิด
위로할 수 있다고 참아버님께서는
พลาดต่อความผิดพลาดของผู้อื่น
말씀하고 계십니다.
หัวใจที่พร้อมจะรับผิดชอบต่อความผิดพลาด
참아버님은 하나님의 책임까지도 내가 지고 간다는 마음으로
ของบรรพบุรุษ ทั้งหมด แม้กระทั่งด้วยหัวใจ
일생을 사셨다고 했습니다.
ที่พร้อมจะรับผิดชอบต่อความโศก เศร้าและความ
우리도 그런 참부모님을 닮아
ค้างค้างในหัวใจของพระเจ้าเอง
하나님과 참부모님이 하지 못한 책임까지도
เราจึงจะสามารถปลดปล่อยและปลอบประโลม
감당한다는 마음으로 나가야 됩니다.
หัวใจของพระเจ้าได้ คุณพ่อที่แท้จริงได้ดำเนินชีวิตทั้งชีวิตด้วยหัวใจที่พร้อมจะรับผิดชอบ
심지어는 참자녀들이 하지 못한 책임까지도
แม้กระทั่งความรับ
모든 것을 짊어지고 가야
ผิดชอบของพระเจ้าเอง
된다는
พวกเราก็เช่น กัน
마음으로 나가야 됩니다.
ต้องก้าวเดิน ด้วยหัวใจที่พยายามจะเหมือนพ่อแม่ที่แท้จริง
이것이 바로 부모의 마음이고
คือมีความตั้งใจที่จะรับ
주인의
ผิดชอบแม้กระทั่งในส่วนที่พระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงไม่อาจรับผิดชอบได้
마음인 것입니다. 마태복음 11장 28절에서 30절에 보면
แม้กระทั่งความรับผิดชอบที่บุตรแท้จริง
수고하고 무거운 짐진 자들아 다
ยังไม่อาจทำได้ ก็ต้องมี หัวใจที่พร้อมจะแบกรับทุก
내게 오라.
สิ่งไว้
내가 너희를 쉬게 하리라.
นี่แหละคือหัวใจของพ่อแม่ และ นี่แหละคือหัวใจของ
나는 마음이 온유하고 겸손하니 나의 멍 에를 메고 내게 배우라.
ความเป็นเจ้าของ
그리하면 너의 마음이 쉼을 얻으리 니
มัทธิวบทที่ 11 ข้อความที่ 28ถึง 30 บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระทั้งหลาย
이는 내 멍 에는 쉽 고 내 짐은 가벼움 이라
จงมาหาเรา
하시니라.
แล้วเราจะให้ท่านได้พัก
여러 분,
เรามีใจอ่อนโยนและถ่อมตน
이것이 바로 부 의
จงรับ
심정입니다.
ภาระของเราและเรียนรู้จากเรา
하나님은 타 락한 인 간의 멍 에를 다 짊어지고 가실 겁니다.
แล้วจิตใจของท่านจะพบกับการพักผ่อน
하나님의 모든 자녀 들이 하나님 의 품 에 와서 쉬기를 바라 십니다.
และแอ กของ เราก็ง่ายและภาระของเราก็จะเบา
하나님의 모 든 것을 다 안고 가겠다는 것입니다. 이 성경은 부 모 의 심 정이
นี่แหละคือหัวใจของพ่อแม่
어떤 것인가를 한 마디로 보여주는 것입 니다.
พระเจ้าทรงตั้งหัวใจ จะแบกรับ
당신께서 한이 많 고
ภาระทั้งหมดของมนุษย์ที่ตกสู่บาป
서러 움이 많으심에도 불구하고
พระองค์ทรงปรารถนาให้บุตรทุกคนมาพักผ่อนอยู่ในอ้อม
하 나님은 인간의 모든 멍 에 를 책임지고
กอดของพระองค์
가겠다는 거 아니겠습니 까?
พระองค์ทรงประกาศว่าพระองค์จะทรงโอบอุ้มและรับผิดชอบทุกสิ่ง
우리는 이런 성경 구절 을 우리 가 효 자와 효녀가 되 어야 한다 면
พระคัมภีร์ข้อนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในประโยคเดียวว่า
반대 입장에서 생 각해 봐야 됩니다.
หัวใจของพ่อแม่นั้นเป็นเช่นใด
수고 하 고 무 거운 짐 을 지 신 하나님이시 여
แม้พระองค์จะทรงมีความคั่งค้างและความเศร้าโศกอย่างยิ่งพระองค์ก็ยังทรงตั้งหัวใจ
다 내게 주십 시오. 내가 당 신의 짐을 지 고
ตั้งใจจะรับผิดชอบ ต่อบาปทั้งหมดของมนุษย์
당신 을 위 로하리 이다. 당신의 멍에 를 저 에게 주시옵 소서.
หากเราเป็นบุตรกตัญ ญูและเป็น
저는 오히려
ธิดากตัญญูเราจำเป็นต้อง
당신의 멍에를 지고 가는 것 이 저 의 기쁨이고
พิจารณาพระคัมภีร์ข้อนี้จากมุมมองตรงกันข้าม
영 광이 옵나 이다. 여러분, 이것이 바로 십자가 를 지는
โอ้ พระเจ้าผู้ทรงเหน็ดเหนื่อยและแบกรับภาระอันหนักหน่วงทั้งหลาย
법칙 인 것입니다. 상 대의 짐과 십 자가를 지면
ขอทรงมอบทุกสิ่ง
내 짐 이 오히려
นั้นให้ข้าพระองค์เถิด
가 벼워 진다는 것입니다. 왜 그럴까요?
ข้าพระองค์จะเป็นผู้รับแบกรับภาระของพระองค์และปลอบประโลมพระองค์ขอทรงประทาน
바로 동 적인 마 음과 상 대를 위하는 마음을 가 지면 선한 영 계가 힘을 주기 때문에
ขอ ภาระของพระองค์นั้นแก่ข้าพเจ้า
내 짐이 오히려
การได้แบกรับ
가 벼워 진다고 하는 것입니 다.
แอกของพระองค์กลับเป็นความชื่นชมยินดีและเป็นเกียรติยิ่ง
상대 방의 짐을 지면 더 무 거울 것 같은데 부모 의 심정으로 지는 십자가는 오히려 그 십 자가가
ของข้าพระองค์ นี่แหละคือหลักการของการแบกกางเขน
가 벼워진다고 하는 사실입니다.
เมื่อเราแบกรับภาระ
내가 상대의 십자 가를 질 때 오히려 더 힘을 얻게 되 는 것 은
และกางเขนของผู้อื่น ภาระของเรากลับยิ่งเบาลงเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น
이것 은 놀라운 영 적인 비밀 을
ก็เพราะเมื่อเรามีใจสาธารณะและมีหัวใจเพื่อผู้อื่น
많은 사람들이 이런 영적인 비밀 많은 사람들이 모르 고
โลกฝ่ายวิญญาณฝ่ายที่ดีจะมอบพลังและความช่วยเหลือให้แก่เรา
자신의 짐을 상대에 게 지우려 하기 때문 에 더욱 더 무거워 지는 것입니다.
เมื่อเราแบกรับภาระของผู้อื่นดูเหมือนว่าจะหนักยิ่งแต่ความจริงแล้วกางเขน
상대의 십자 가 를 지려고 하 는 자는
ที่แบกด้วยหัวใจของพ่อแม่กลับยิ่งเบาลงนี่คือความจริงที่ว่า
하나님의 동 짝이기 때문에 하나님 께 서 그리고 영계에 서 더 힘을 주시 는 것입니 다.
เมื่อเรายกกางเขนนั้นด้วยหัวใจของพ่อแม่
상대의 실 수 를 잊어버리고
กางเขนกลับเบาลง ผู้คนจำนวนมากไม่รู้ความลับ
용 서할 수 있는 영 적인 방법이
ฝ่ายวิญญาณอันน่าอัศจรรย์นี้ว่าเมื่อเราแบกกางเขนของผู้อื่นเรากลับได้รับพลังมากขึ้นตรงกันข้ามพวกเขากลับพยายามผลักภาระของตนไปให้ผู้อื่น
부모의 심정은 아닙 니 다. 부 모의 심 정은 나 네가 더 그 렇지 않아.
จึงยิ่งทำให้ภาระนั้นหนักขึ้นผู้ที่ตั้งใจแบกรับกางเขนของผู้อื่นยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจึงทรงประทานพลังให้
두 번째는 나 는 너를 어떤 일이 있더라도 세 번째는 나 는 어떤 일이 있더라도 너를 영 원히 양육해서 참사람으로 만들 것이다.
มากยิ่งขึ้น
이것이 바로 하나님께서 부모의 심정을 가지시고
วิธีตามหลักการในการลืมและให้อภัยความผิดพลาดของผู้อื่นนั้น
자식을 책임지려고 하는
ฉันจะรับผิดชอบต่อเธอตลอดนิรันดร์
모습이시죠. 그러므로 우리도 이런 부모의 심정을 가지고
ฉันจะ เลี้ยงดูและอบรมเธอให้เป็นมนุษย์ที่แท้จริงตลอดนิรันดร์
상대의 실수를 잊고
นี่แหละคือภาพของพระเจ้าที่ทรงรับผิดชอบต่อบุตร
용서하는 것이
ของ
용서할 수
พระองค์ด้วยหัวใจของพ่อแม่
있는 것입니다.
เพราะฉะนั้นพวกเรามีหัวใจของพ่อแม่เช่นนี้
종은 절대로 주인의 심정을
เราก็ควรจะสามารถเรา จะสามารถ
생각할 수 없습니다.
ลืมความผิดของผู้อื่นให้อภัย
상대의 잘못을
แล้วก็รับใช้
내 잘못으로 여기지 못하고 용서하지 못하는 것은
ผู้รับใช้นั้นไม่ อาจมีหัวใจของพ่อแม่ได้
나의 영적인 레벨이 아니고
แต่หัวใจของพ่อแม่นั้นจะสามารถที่จะให้อภัย
종의
ได้
레벨이라고 하는 것입니다.
การที่ไม่สามารถ
종은 상대를 절대로 긍휼히 못합니다.
ยึดถือ การที่ไม่สามารถ ถือความผิดพลาดของผู้อื่นเป็น
종은 상대에 대해서 긍휼의 마음을
ความผิดพลาดของตนเอง และไม่สามารถให้อภัยได้
가질 수 없습니다.
นั่นหมายความว่าระดับฝ่ายวิญญาณของตนนั้นยังอยู่ในระดับของผู้รับใช้
종은 상대를 끌어안고 품는 마음이 없습니다. 종은
ผู้รับใช้ไม่อาจโอบอุ้มผู้อื่นและไม่อาจให้อภัยได้
오늘 시기를 질투하고 남이 잘 되는 것을 보지 못하는 것이 종의 성품입니다.
ผู้รับ ใช้ไม่มีหัวใจเมตตา ต่อผู้อื่น
우리는 바로
ไม่มีความกว้าง
부모의 심정을 갖고
ไม่มีใจที่กว้างที่จะดึงเขาเข้ามาและโอบกอดผู้อื่น
하나님 종을 가졌을 때 상대를 책임지려고 하고
ผู้รับ ใช้มีแต่ความ
보호하려고 하고
อิจฉาริษยา
양육하려고 하는 그러한 심정을 가지고 내려올 때 비로소
และไม่ อาจทนเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จได้
하나님께서 나를 어떤 심정으로 찾아오시는지를 체휼할 수 있게 된다. 이렇게 말씀하시는 것이 참 아버님의
นี่คือคำพูดคำสอนของคุณพ่อที่แท้จริง
말씀의 내용이 되겠습니다. 오늘 말씀은 여기에서 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณครับ